มันมันจงว่ามันรูดพอดีเองเดี๋ยวเาดี๋ยวผมผมไครเดี๋ยกนะพี่ไขรในพ้นพี่เอาผมผมไค่เชียเลยผมไข่เชีย

อไม่จะยบเอาน่าแต่พันฝืนกันมันไม่นั่นหอกบอับปุ๊บโอเคได้โอเคนี่เลยโอเราเลันเลยนรับอลจบไปจบไปมั้ง